สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ just chilling เสนอเมนูพุดดิ้งนมสดค่ะส่วนผสมใช้เป็นนมสด5กล่องขนาด225มิลลิตรแป้งข้าวโพด10ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย6ช้อนโต๊ะปีโป้แล้วแต่ชอบ เทนลมลงพันชนะไม่เวลานี้จะชิลลิ่งขออนุญาตเอาปีโป้ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ขั้นตอนที่2เทน้ำตาลทรายและแป้งข้าวโพดละคนให้เป็นเนื้อเดียวกันกับนม ชดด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 ด คนจนตัวนมมีความข้นยกออกจากเตาเทใส่ภาชนะที่ต้องการจะแช่ โดยเป็นภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นำแผ่นพลาสติกมาแรป นำเข้าตู้เย็นแช่ไว้ประมาณ30 3 5ถึงนาทีตัดปีโป้เป็นชิ้นเล็กๆไว้ตกแต่งพุดดิ้ง นำพุดดิ้งออกจากตู้เย็นและตกแต่งด้วยปีโป้ที่ตัดไว้เมื่อสักครู่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเบื้องหลังการตัดออกจะเป็นประมาณนี้